เนี่ยให้เขาเสนอเนี่ยเพื่อให้ ส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานของรัฐ
ค่ะ
แต่มาตราหนึ่งร้อยสามทับเจ็ดเนี่ยให้ความหมายในอำนาจของปปชเนี่ยนะครับที่จะต้องไปนะครับ ให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยกำหนดรูปแบบเรื่องราคากลางอย่างไรเนี่ยอันนี้เป็นอำนาจปปช
ค่ะ
ผมเคยท้วงเรื่องนี้ในใน อยู่ที่สภามาแล้วนะฮะผมบอกว่าถ้าไปตีความมาตราหนึ่งร้อยสามทับเจ็ด รวมความไปถึงส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจ
ค่ะ
กลายเป็นว่าปปชเป็นครม.น้อยนะ
อืม
เป็นครม.เงาอยู่เลย
ค่ะ
สามารถไปกำหนดอะไรต่างๆในการระเบียบบริหารราชการแผ่นดินซึ่งเป็นอำนาจอธิปไตย ตามมาตราสามอีกด้านหนึ่งองค์กรอิสระไม่มีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินมีหน้าที่เสนอแนะใช่ไหมฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อหน่วยงานของรัฐทำเนี่ยสามารถให้อำนาจส่วนนี้ได้แต่ไม่ได้ให้ปปชมีอำนาจไปสั่งการถึงส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในความหมายเนี่ยผมก็ใจเนี่ยเหตุที่เข้าใจอย่างนี้เนี่ยนะครับ เพราะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเคยตีความคำว่าเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐเนี่ยกับข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจเนี่ยมันคนละคนกัน คนละส่วนกัน
ค่ะ
นะครับอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่กกตเคยเคย ถามไปยังศาลรัฐธรรมนูญว่าอันนี้มีความหมายเหมือนกันหรือไม่ศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าต้องตีความแยกออกจากกัน
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยววันหลังเนี่ยจะเอาคำวินิจฉัยนี้มาอธิบายเพิ่มนะครับแต่วันนี้เอาหลักกฎหมายง่ายๆว่ากฎหมายปปชมาตราสิบเก้าวงเล็บสิบเอ็ดกับมาตราหนึ่งร้อยสามทับเจ็ดและทับแปดเนี่ย ให้ความหมายคำว่าหน่วยงานของรัฐกับส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับเมื่อแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเนี่ยจะไปอ้างว่ามีอำนาจตามมาตราหนึ่งร้อยสามทับเจ็ดแล้วก็ไปบอกว่ารัฐจะกู้เงิน
ค่ะ
สามจุดห้า แสนล้านต้องทำราคากลางรัฐจะต้องทำโครงการ สองจุดสอง ล้านล้านเนี่ยต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้ผมว่าปปชเนี่ยอาจจะตีความกฎหมายเนี่ยเกินกว่าที่บทบัญญัติหรือไม่
ค่ะ
อันนี้ก็ฝากไปยังนะคณะกรรมการของพรรคเพื่อไทยคณะกรรมการกฎหมายของรัฐสภาหรือว่าผู้รู้กฎหมายนะครับเพราะว่าเวลาซักกันในในการตรากฎหมายเนี่ยถ้าผมอยู่ในสภาเนี่ยผมจะถามเรียงตัวเลยแต่เพื่อนสมาชิกส่วนใหญ่จะสนใจรายละเอียดอย่างนี้หรือไม่เนี่ยอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเขา
ค่ะ
เพราะวันนี้เราพ้นมาแล้วแต่วันนี้ชี้ให้เห็นเท่านั้นนะครับพี่น้องเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็โต้แย้งกันมาผู้ชมผู้ดูที่มีความรู้ทางกฎหมายเป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการก็ลองมาวิเคราะห์กันนะฮะโดยอ้างถึงคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่สามารถจะเทียบเคียงกันได้ว่ามีความเห็นเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ บอกว่าเฉกเช่นเดียวกับทางด้านของคปกค่ะก่อนหน้านี้ที่บอกว่าตัวเองมีอำนาจในการ
ครับ
มีหน้าที่ในการพิจารณาก็เหมือนกัน
ถูกต้อง นะครับเหมือนกับคปกที่เราถามว่าอันนี้เป็นกฎหมายที่เสนอโดย
ค่ะรัฐมนตรี
คณะรัฐมนตรีมันเป็นอำนาจหน้าที่ของคปกหรือไม่
ค่ะ
วันนี้คปกไม่ขึ้นเรื่องนี้ในเว็บนะครับพี่น้อง
ค่ะ
อยากตรวจสอบคนอื่นอยากเสนอแนะตัวคนอื่นเขาเนี่ยถามอาจารย์คณิตนะครับกับกรรมการอื่นอีกรวมกันสิบเอ็ดคนเนี่ยนะฮะ วันนี้รายงานเสนอแนะเรื่องเรื่องโครงการสองล้านล้านทำไมไม่ขึ้นเว็บครับ
ค่ะ
ขึ้นมาให้ดูหน่อยนะครับทำเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ก็ได้ขึ้นมาว่าเรียนหนังสือเรื่องนี้ไปยังนายกรัฐมนตรีว่ายังไงคนที่เป็นประชาชนเขาอยากรู้ข้อมูลเขาจะได้ติดตามข่าวนะครับฝากไว้นิดหนึ่ง
ค่ะ จะได้รู้รายละเอียดว่าจริงๆแล้วนะคะคปก.มีอำนาจหน้าที่หรือไม่ในการพิจารณา
ไม่ต้องห่วงผมยังไม่ได้ตรวจขนาดนั้นนะฮะ
ค่ะนะคะแล้วก็รวมถึงประเด็นที่อยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะเพราะว่าในส่วนที่เกิดขึ้นอย่างกรณีของปปชเองคปก.ก็ดีนะคะในการที่จะมาทำหน้าที่อะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยก็ให้ไปดูตัวเองก่อนเช่นเดียวกับคุณก้านณรงค์จันทิกค่ะนะคะเมื่อวานก็คุณอุเทนนะคะชาติพินโยค่ะ
ครับ เช่นกัน อ่าชาติปิญโยครับ
ก็ไปร้องนะคะต่อประธานวุฒิสภาหลังจากที่คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนั้นไปยื่นหนังสือต่อประธานวุฒิสภาประเด็นให้การตรวจสอบเรื่องของคุณกล้านรงค์
ครับ
หลังจากที่มีการเปิดเผยของคุณยมนาสุธาสมิทค่ะ
ครับ
ในประเด็นเรื่องของหนี้ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทนั้นมีการแจงอยู่ในบัญชีทรัพย์สินหรือหนี้สินหรือไม่
ไม่
คุณกล้านรงค์ก็บอกว่าไม่
ตอบมาแล้วว่าไม่
ค่ะ
นะฮะ เรื่องการเอาลงก็บอกคุณเรืองไกรร้องก็เป็นหน้าที่เป็นสิทธิ์แต่ว่าผมเรียนเลยว่าผมไม่ได้ยื่นอ้าว
อืม
อย่างนี้ถามท่านนิคม
ค่ะ
นะท่านประธานวุฒิสภานะครับว่าว่าจะทำยังไงหนังสือผมเนี่ยนะครับวันนั้นบังเอิญมีภารกิจ
ค่ะ
เกี่ยวกับทางทางศาลด้วยแล้วก็มีภารกิจเรื่องการประชุมในในในกิจการของพรรคพวกเนี่ยนะฮะมันก็มีหลายนัดก็เลยไม่ได้ไปยื่นด้วยตัวเอง
ค่ะส่งทางไปรษณีย์ค่ะ
นะฮะ ไม่ฮะให้ทีมงานไปยื่นเลย
อืมค่ะ
นะไปรษณีย์มันจะถึงวันอังคารด้วยความเร่งรีบก็ไป
ค่ะ ด้วยความเร่งค่ะ
ไปไปวันจันทร์นะฮะวันจันทร์ก็ยื่นเรียบร้อยจันทร์ที่แปดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ยื่นเสร็จแล้วนะเลขรับเรียบร้อยอะไรต่างๆนะฮะก็หวังว่าทางวุฒิสภาเนี่ยนะครับทางท่านประธานวุฒิก็คงจะตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบว่าว่า กรณีนี้เนี่ยจำเป็นหรือไม่เพราะนะฮะสวเลือกตั้งท่านหนึ่ง
ค่ะ
อยู่สมัยเข้ามาพร้อมๆกันเข้าใจว่าจังหวัดทางทางนครสวรรค์หรืออะไรเนี่ยนะฮะผู้หญิง
ค่ะ
นะครับก็ไม่ได้แจ้งหนี้ประกัน
ค่ะ
นะการรับประกันหนี้เป็นเป็นนายประกันเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่า ถูกสอยครับ พ้นจากสวไปเลย
อืม
นะเพราะเหตุผลที่ไม่ได้แจ้งเนี่ยปัญหาก็คือว่าหน้าที่มาตรฐานของปปชเนี่ยจะใช้กับกรรมการปปชด้วยกันหรือไม่
ค่ะ
ซึ่งอันนี้วุฒิสภามีหน้าที่ไปตรวจสอบนะครับแล้วก็เป็นผู้ยื่นเรื่องก็หวังว่าคงจะมีข่าวข่าวออกมาจากท่านประธานวุฒิสภาคือท่านนิคมนะครับ
ค่ะนะคะก็มาติดตามกันว่านะคะจะประเด็นเรื่องของคุณก้านณรงค์จันทิกรวมถึงนะคะบรรดาปปชทุกคนนะคะจะต้องมีการแจ้งทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินทุกคนหรือไม่เพราะว่าเนื่องจากว่ามีแต่ตรวจสอบคนอื่นจนทุกคนลืมมาตรวจสอบตัวคนเองว่ามีความซื่อตรงเพียงพอที่ตรวจสอบคนอื่นหรือไม่นะคะสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคุณเรืองไกรคะก็มีการให้พี่น้องได้มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมนะคะเธอผู้อยู่ในใจประชาชนตลอดไปก็มีการให้ฟังเพลงเพลงหนึ่งค่ะนะคะไปฟังกันสักนิดนึงแล้วก็เราจะมาเฉลยกันว่าเพลงนั้นชื่อเพลงว่าอะไรค่ะไปฟังค่ะ
ครับ อ่า
อ๋อค่ะก็คงเป็นสิ่งที่จะบอกนะคะก็คือเพลงของคุณแซมยุรนันท์
ครับ
ภมรมนตรีนะคะก็ร้องเพลงชื่อเพลงคิดถึงบ้านค่ะก็จะจับผู้โชคดีเนี่ยนะคะก็ทั้งหมดยี่สิบท่านให้คุณโอเรืองไกรจับสิบคนค่ะ
ฮะ ครับ ครับ
นะคะจับมาสิบท่านเลยนะคะปก็จับสิบจับจับสิบท่านนะคะ ถ้าทันเวลา ค่ะเสื้อสีชมพูนะคะศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สาม สี่ สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ
อ้าวครบละไม่ขาดไม่เกิน
ค่ะ ศูนย์ แปดเก้า นะคะ สี่ ห้า สาม แปด สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ ห้า หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า สาม สาม หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า สอง เจ็ด แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ห้า สี่ เก้า หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะก็คนสุดท้ายนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ
ครับ
สำหรับสีชมพูค่ะ
ครับอันนี้สีอะไร
สีขาวค่ะ
สีขาวนะฮะศูนย์ แปด เก้า หก เจ็ด สี่ เก้า แปด ห้า สอง ไม่บอกไซส์
ค่ะเอ็กซ์เอ็กซ์ ค่ะ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ คืออะไร
ค่ะคือแบบเบอร์เบอร์หลังสุดไม่ได้แจ้ง
เบอร์ เบอร์อ๋อเบอร์หลังสุดไม่ได้แจ้งนะฮะครับ
ค่ะ
ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ด สี่ สี่
ค่ะ
ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สาม ห้า แปด สาม หนึ่ง สาม
ค่ะ
ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด หก แปด หก เก้า สี่
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 เจ็ด ห้า หก
ค่ะ
ศูนย์ แปด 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 สี่ เจ็ด หก เก้า หก สี่
ค่ะ
ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า
ค่ะเดี๋ยวให้ทางทีมงานติดต่อกลับไปค่ะ
สุดสุดท้ายนะครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ด สี่ สี่ ครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้ทางทีมงานประสานกลับไปนะคะค่ะก็ทิ้งท้ายกันด้วยเพลงที่จะร่วมกิจกรรมกันวันนี้นะคะก็ส่งข้อความมาที่ สี่ หก แปด เก้า เก้า แปด แปด ค่ะก็กดหนึ่งเพลงรอวันเธอกลับมากดสองเธอคนดีแล้วก็รวมถึงนะคะรายการลูกทุ่งการเมืองก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์มาสำหรับนะคะพี่น้องประชาชนที่ฟังเพลงสาเหตุที่กูสีแดงไว้เนี่ยนะคะก็ฟังว่ามีคำว่ากู ทั้งหมดกี่คำนะคะก็ส่งมาร่วมสนุกกันสำหรับชิงเงินรางวัลทั้งหมด หนึ่งแสน บาทค่ะก็สองกิจกรรมสำหรับสถานีเอเชียอัปเดตนะคะก็ส่งมาร่วมกันได้ทั้งสองกิจกรรมเลยค่ะวันนี้หมดเวลาค่ะสำหรับรายการประชาชนข่าวกับดิฉันตรีชฎาศรีธดาค่ะขอบคุณนะคะคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะค่ะอดีตสวสรรหาที่มาร่วมรายการกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะแล้วก็หมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
รอวันเธอกลับมา รอวันเธอกลับมา ยังรักและยังศรัทธาคิดถึงเสมอ ตั้งแต่วันที่เธอจากไป ฉันเฝ้าตามข่าว อยากจะรู้เรื่องราวเหตุการณ์มันเป็นอย่างไร ที่ใครเขาพูดกัน ว่าเธอนั้นบ่อนทำลายฉันก็แปลกใจ ข้อมูลมันไม่ตรงกัน ระหว่างที่เราเจอกันก่อนนั้นฉันว่าเธอดี เอื้ออาทรน้ำใจไมตรีไม่มีแบ่งชั้น กับข้อกล่าวหามากมาย ปัญหาอีกสารพันฉันเฝ้ารอวันเธอกลับมาพิสูจน์ความจริง รอวัน
ประชาชนต้องสนใจข่าว ติดตามเรื่องราวสาระความจริง ทันโลกทันเหตุการณ์ทันทุกสิ่ง อยู่กับความจริง เหตุบ้านการเมือง ประชาชน